โซน coconut เอ้ยเป็นโซน garden cottage ค่ะ วิวก็จะเป็นวิวสวน เป็นห้อง standard ของทางเราตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาท ห้องนะคะ โซนนี้ค่ะจะเป็นโซน coconut cottage เป็นโซนป่ามะพร้าว หลังห้องที่ในห้องน้ำอะค่ะ จะมีกระจกที่ข้างบนห้อง แล้วก็สามารถมองเห็นท้องฟ้าหรือว่าวิวป่าได้ในห้อง ตรงนี้จะเป็น The Hill Cottage ค่ะ มีแค่สองหลัง เป็น type รองลงมาจาก type เริ่มต้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลังนะคะ หนึ่งหลังมีสองห้องนอน มีประตูเชื่อมหากันได้ เป็นห้อง The Family Cottage ค่ะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ค่ะ แล้วก็ทั้งหมดอ่ามี สี่สิบ หลัง แต่เป็น สี่สิบสี่ ห้องนอน เพราะว่าจะเป็น Family สี่หลังค่ะ เปิดมาเกือบสิบปีแล้วค่ะ เปิดมานานมากแล้ว เจ้าของเป็นอิสลามแท้แล้วก็คนไทยแท้ด้วย อันนี้จะเป็นโซน The Garden Cottage Grand Pond View ค่ะ ที่หลังระเบียงเนี่ยจะมีเปลที่ถ้าดูในรีวิวอะค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาพักโซนนี้กัน จะเป็นโซนที่ดีที่สุดของทางเรา หน้าห้องจะธรรมดาแต่หลังระเบียงจะเป็นระเบียงน้ำแล้วก็มีเปลข้างหลังค่ะ ห้องน้ำจะเป็นห้องอ่างจากุชี่ค่ะ โซนนี้นะคะ อ่าส่วนนี้จะเป็น Cliff View Jacuzzi Cottage ค่ะ มีทั้งหมดสี่หลัง เหมือนบ้านสองหลังติดกัน แต่ว่ามันเป็นห้องเดียวห้องเดียว ไม่มีประตูเปิดเข้าหากันได้ค่ะ ส่วนสองหลังนี้นะคะ เป็นห้อง triplet ค่ะ เป็นห้องพักสำหรับลูกค้าสามท่าน ถ้ามากันสามท่านนะคะ จะมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็เตียงเล็กให้หนึ่งเตียง ส่วนนี้นะคะสองหลังนี้จะเป็น Family เอ่อ The typical family ค่ะ ในหนึ่งหลังจะมีสองห้องนอน ในสองห้องนอนเนี้ยค่ะ จะมีประตูเปิดเข้าหากันได้ หมดแล้ว เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้าๆเราจะเจอนกเงือก มารับประทานพวกปาล์มพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริเวณนี้ด้วย มาก <laughs> มีทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อเลย เยอะมาก ในบึงนี้ก็จะมีปลาน้อยใหญ่อาศัยอยู่เต็มไปหมดเลย แต่จะไม่อนุญาตให้ลูกค้าลงเล่นน้ำแต่ถ้าลูกค้าทำของตกอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถเรียกได้ตลอด จะมีเจ้าหน้าที่เก็บให้ ส่วนห้องที่ลูกค้าจองมามีแค่สามหลังค่ะ เป็น เดือใสในจากุชิคอตเทจ มีแค่สามหลังนี้ อันนี้จะเป็นหลังแรก ตามที่เห็นเลย จริงๆจะมีห้องอีก type หนึ่งอะค่ะ เป็น The Plano The Plano ใช่ มีแค่หลังเดียวทั้งรีสอร์ท เพราะว่าที่ห้องน้ำอะค่ะ จะมีกระจกบานใหญ่ๆ แล้วก็เป็นอ่างข้างในอะค่ะ อ่างอาบน้ำเป็นอ่างกลม แล้วก็เห็นผาด้านหน้านี้เลย จะสวยมากในห้องน้ำแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบมาก กว่าจะได้เนี่ยค่ะ ลูกค้าต้องจองบางคนบางท่านนี่จองแบบ แรมปีเลยกว่าจะได้ห้องนั้น <laughs> เพราะว่าคิวไม่เคยว่างเลยค่ะ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยค่ะ ลูกค้าก็เริ่มเยอะมากด้วย
เราเที่ยวด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเที่ยวด้วยกันช่วยได้เยอะเลยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวหมดเที่ยวรถเที่ยวด้วยกันเนี่ยค่ะ ลูกค้าต่างชาติก็จะเยอะ พออันนี้นัดไปทัวร์ไหมคะหรือว่าไง
ขอบคุณครับ